เรื่องของคู่รักที่กำลังจะกลายเป็นคู่ร้างนะคะ
ค่ะ
โอ้หลายคนก็บอกว่าก็น่าเสียดายนะคู่นี้เขาน่ารักดี
ทั้งสวยทั้งหล่อนะคะคุณแพนเค้ก
เดลินิวส์เนี่ยค่ะบอกว่าเป้เปิดใจยอมรับ
อืม
สัมพันธ์รักแพนเค้กจบแล้ว โดยยืนยันว่าแม่ของแพนเค้กนั้นไม่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ค่ะ
อืมแล้วก็หนังสือพิมพ์อีกหลายๆฉบับนั้นก็พาดหัวเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าหลายคนก็ติดตาม
ค่ะอยากให้สมหวัง
เพราะว่า เออคือมีหมอดูฟันธงมาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วแล้วไงว่าคู่นี้เนี่ยคงจะเออไม่ได้คบกันอีกอีกต่อไปอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ออกมาบอกว่าก็ก็เชื่อเหมือนกันแหละคือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ไม่อยากให้ไปฟังหมอดูมาก
อืมไปกันไม่ยืดค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ออกมายอมรับนะคะว่ายุติความสัมพันธ์แล้ว
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะที่งานแถลงข่าวสินค้าตัวหนึ่งภายในงาน บี โอ ไอ Fair คุณเป้-อารักษ์ก็บอกว่ายอมรับว่าสถานะตอนนี้เป็นอย่างที่คุณแพนเค้กบอกนั่นแหละ สาเหตุเป็นเพราะว่าเรื่องของเวลาเรื่องของงาน แต่ว่าเราก็ยังได้พูดคุยกันตลอด และไม่ได้มีการง้อกันแต่อย่างใด ซึ่งอย่างนี้น่าจะดีกว่าไม่เครียดด้วย ระยะเวลาที่เริ่มห่างกันก็ตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีหมอดูชื่อดังออกมาฟันธงว่าจะต้องเลิกกันเนี่ยนะคะ คุณเป้บอกว่าก็แล้วแต่จะคิดละกัน เพราะว่าส่วนตัวคิดว่าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้มาเจอกัน เราก็ต้องแยกย้ายกันเป็นเรื่องธรรมดา ผู้สื่อข่าวเลยถามต่อว่าคิดว่าเร็วไปไหม เพราะว่าคบกันไม่นานประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยนะคะ คุณเป้บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของมัน บางทีการที่เรามีโอกาสได้มาเจอกันก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้ว เรื่องของระยะเวลาก็เป็นเรื่องของความเหมาะสมทั้งนี้เมื่อวานเมื่อวันพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ คุณแพนเค้กก็เล่าให้ฟังว่าให้สัมภาษณ์นักข่าว ส่วนกับคุณแม่ของน้องแพนเค้กเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องนี้กัน มันเป็นเรื่องของคนสองคนอย่าได้เข้าใจผิด ผู้สื่อข่าวถามต่อถึงกระแสข่าวว่าเรื่องนี้เป็นเพราะว่าแม่ของฝ่ายหญิงเป็นคนบงการ คุณเป้บอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ ตั้งแต่คบกันมาดูแลกันตลอดเป็นแม่ลูกที่นับถือกันมากกว่า ไม่เชิงว่าเป็นครอบครัวเดียวกันซะทีเดียว แต่ก็นับถือคุณแม่ และแม่ก็ไม่เคยบงการอะไร สิ่งที่น้องทำก็เป็นสิ่งที่น้องอยากทำอยู่แล้ว แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับที่น้องไปเล่นละครกับอดีตคนรักคือคุณเวียศุกลวัฒน์ด้วยนะคะ ส่วนที่คนบอกว่าผมคง ผมควงสาวผมสั้นไปเขาดาวที่เชียงใหม่ก็ไม่มีอะไรเลย ที่ไปกันก็ไปกันเยอะหลายคนมีทั้งผู้ชายผู้หญิง คือสาวผมสั้นที่เห็นก็อาจจะมีเป็นหนึ่งในเพื่อนเนี่ยนะคะ เวลากลางคืนก็ออกไปเจอเพื่อนๆบ้าง ก็มีคนมาถ่ายรูปอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนๆกันทั้งนั้นนะคะ คุณเป้บอกอย่างนี้
ของชาวบ้านนะฮะแต่เราสนใจเป็นพิเศษนะฮะ
อ่าค่ะก็คิดว่าอยู่ในความสนใจของคุณผู้ชมหลายๆคนนะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณแพนเค้กเดินทางมาที่ช่องเจ็ดนะคะ ก็ได้มีการเปิดใจกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สาเหตุที่เลิกกับคุณเป้-อารักษ์นะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่มีเวลาให้กันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของหมอดูทำนาย
ครับ
หรือว่าบุคคลที่สามนะคะ
หมอดูเขาทำนายไว้บอกว่าดวงการเมืองฟันธงสามคู่เลิกกันแน่นอนนะฮะแต่ว่าไปดูการเปิดใจของคุณแพนเค้กกันก่อนนะครับเมื่อวานคุณแพนเค้กมาช่องเจ็ดสีเสียดายไม่อยู่นะ
อ่าค่ะ ค่ะ
แม่ไม่งั้นจะขอลายเซ็นคุณแพนเค้กด้วยนะฮะคุณแพนเค้กก็ยังให้สัมภาษณ์เหมือนเดิมนะครับก็คือว่า เป็นการตัดสินใจส่วนตัวไม่เกี่ยวกับแม่หรือว่าหมอดูทำนายทายทัก เพราะเขาทักไปสามคู่
ค่ะ
คือคุณเป้-อารักษ์กับคุณแพนเค้กนะครับ คุณโดมปกรณ์กับน้องกัจจัง แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็คือคุณพลอยกับคุณต้านะฮะ แต่ตอนนี้ก็ไปคู่แรกแล้วนะครับ แพนเค้กอ่ะฟังฟังใส่น้องแพนเค้กก่อน
ค่ะ
กว่าเนาะเพราะว่าแพนว่าเราตัดสินใจเองได้อะค่ะ
อืม
คือคุยกันนานหรือยังคะก่อนที่จะตัดสินใจแบบห่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรื่อยๆค่ะอืม
คือไม่คิดกันแล้วอะไรกันแล้วก็เลยตัดสินใจ
ก็ทุกอย่างคงมีเหตุผลของมันนะคะ
อาจจะเป็นเพราะไลฟ์สไตล์ด้วยหรือเปล่า
เออก็เราก็คงคงรู้ว่ามันคืออะไรอะค่ะก็เราได้เอ่อตัดสินใจไปแล้วเนาะค่ะ
อยากให้แพนแก้ข่าวนิดนึงหลายคนเข้าใจว่าคุณแม่มีส่วนแบบเบรกความสัมพันธ์ของเราอะไรอย่างนี้
อืมแพนว่าก็คงไม่ได้มีอะไรต้องแก้ไขอะค่ะแต่ก็อย่าคิดแทนดีกว่าเพราะว่าแพนว่าเราก็ยังต้องเดินในมุมของเราเองอยู่นะคะแล้วก็แม่ก็เป็นแม่ของแพนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าคนใกล้ตัวที่ที่ให้เรื่องราวดีๆก็คงต้องเป็นคุณแม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คิดในมุมดีๆแล้วกันค่ะ
ก่อนหน้านี้คือแบบว่าพอเขาเมากันว่าพอมีค่ะพอมีละครคู่กับเวียเออแล้วเหมือนแบบว่าจะต้องเลิกกับเป้แน่ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นจริงเงี้ยค่ะคิดไงบ้างคะ
อืม อืม มันก็คือคงเป็นสิ่งที่คนพูดมากกว่ามั้งคะทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเราอะค่ะหรือว่าการทำนายต่างๆแพนก็บอกเสมอว่ามันก็คงมีส่วนแต่ทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรามากกว่าค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ คุณเป้อารักษ์ค่ะ
เออว่ายังไงฮะ
ก็ให้สัมภาสัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ หลังจากที่ร่วมงานกันที่ Impact เมืองทองธานีว่าช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ได้เจอกับแพนเค้กเลย แล้วก็บอกเหมือนกันก็คือว่าไม่มีมือที่สามหรือว่าคนอื่นตอนนี้ก็จะให้ความสำคัญกับงานก่อนนะคะ
ทุกคนรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมเชื่อได้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นคราวนี้มันโอเคครับผม มันมีมันไม่มันมีโอกาสให้เราได้ ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกัน แล้วมันก็ยังเวลาดีๆที่มันผ่านมา มันก็จะเป็นเวลาดีๆอยู่ครับ ถึงมันจะผ่านไปเป็นยังไงก็ตาม
ค่ะจากข่าวที่ออกไปก็ทำให้ดูเหมือนกับว่าแฟนคลับของเราก็ดูจะโจมตีทางฝั่งของแพนเค้กแรงพอสมควร
ไม่ดีเลยครับ ไม่ดีเลยครับ แต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าคนเราก็เรื่องราวบันเทิงอะนะเรื่องราวมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
เรามีอะไรอยาก
ไม่ใช่เรื่องที่จะแบบว่าจะต้องมาเครียดกับมันนะยิ้มกับมันนะ แบบว่าให้คู่รักคู่นี้เลิกเลิกกันทะเลาะกันอะไรก็ยิ้มกับมันได้หมดฮะผมว่าไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องมาด่ากันก็ได้ครับ
นี่แหละฮะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องด่ากันก็ได้นะฮะเสียดายไม่เจอคุณแพนเค้กแต่ว่าเจอคุณแพนเหมือนกันแพนกระทะนะอยู่
ค่ะ แพนกระทะค่ะ หรือไม่ก็แพนด้านะคะ
<laughs> อยู่ข้างๆผมนี่แหละฮะ